สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยค่ะ เจ้าถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าเปลี่ยนกระถาง แล้วก็ปรุงดินให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาให้ใบใหม่มาแล้วค่ะ แล้วก็ใบได้สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ใบเดิมเขาก็ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่คือใบเดิมนะคะ นี่ค่ะ เหมือนผีเสื้อเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาจะกัดขอบอย่างนี้นะคะ ถ้าเขากัดได้แบบ แบบเต็มขอบขาวแบบด้านนี้นะคะ จะสวยมากๆเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เขาจะกัดได้ได้เยอะกว่านะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ นี่เป็นถุงนะคะ เนี่ยถุง ถุงใส่นิ้วได้เลย แล้วสังเกตนะคะเมื่ออ่าใบเขาแบบเริ่มแก่จากถุงเงิน เอ่อ จากถุงทองมาเป็นถุงเงินเนี่ย ตรงนี้นะคะ เขาจะมี เขาจะมีหางห้อยอยู่นะคะ หางเขาจะหลุดนะคะ นี่ค่ะ หางเขาจะหลุดเหมือนตัวนี้นะคะ เขาจะมีหางนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย หางเขาจะหลุดออก ถุงเขาก็ ก็จะตื้นขึ้นนะคะ เพราะใบเขาขยายใหญ่ขึ้นนะคะ พอได้ดินใหม่กระถางใหม่ที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของเขานะคะ เขาก็ให้ใบที่สมบูรณ์แบบมากเลย เห็นไหมคะเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใบนี้นะคะ ยังขอบใบยังเป็นสีเหลืองทองอยู่เลย ก็คือใบนี้เป็น เป็นถุง ถุงทองนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้เขาจะเป็นกลายเป็นถุงเงินแล้วนะคะ เขาเริ่ม สีเขาเริ่มจะเป็นสีขาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ใบก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ พอมีใบที่เป็นถุงเงิน ก็จะมีใบใหม่ขึ้นมาเป็นถุงทองนะคะ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่แบบถุงเขาแบบลึกมาก เนี่ย ใส่นิ้วได้เลย <laughs> เนี่ยเขามีหางใช่ไหมคะเพื่อนๆ เขามีหาง หางของของ ของใบเจ้าถุงถุงทองนี่เนาะ นี่ค่ะ โอ้ใบนี้ใบใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆนี่ดูสิ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้แล้วเขาก็ สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่ดอลล่าเปลี่ยนเป็นดินหมักใบไม้นะคะแล้วรองก้นด้วยถ่านนะคะ แล้วก็เติมปุ๋ยคอกลงไป อันนี้ยังไม่ได้เติมผงชูรสลงไปเลยนะคะ ใบเขาก็ให้ได้ขนาดใหญ่มาก ขนาดใหญ่จริงๆนะคะ การเลี้ยงถุงเงินถุงทองเนี่ย ยิ่งเขามีลักษณะแบบนี้ ความเป็นมงคลเนี่ย ยิ่งดีนะคะ บางคนเขาก็ขอโชคขอลาภนะคะ ขอโชคขอลาภกับเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ยค่ะ ยิ่งเขากัดใบโดยรอบแล้วมีลักษณะคล้ายผีเสื้อ ปีกผีเสื้อเนี่ย เข้าลักษณะตามตำราเลยนะคะ อย่างเช่นใบนี้ถ้ากัดแบบ อย่างนี้ไปเลยนะคะ ขาวเขากัดได้เต็มที่ แล้วก็ถุงเขาใหญ่เนี่ย ตามตำราคือขอโชคขอลาภแล้วคนปลูกจะเฮงเฮงเฮงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยมาก สวยจริงๆ อีกอาทิตย์หน้าแม่ดอลล่าก็ต้องเปลี่ยนกระถางอีกแล้วนะคะ เพราะว่า ใบเขาเนี่ยขอบใบ ขอบใบ เขาจะ เขาจะ ล้นออกมานอกกระถางนะคะ ก็ มันก็ไม่เหมาะกับขนาดกระถางแล้วนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เวลาเรา เลี้ยงเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ย เขาชอบแดดนะคะ ชอบไม้ เขาเป็นไม้ที่ อ่า อยู่ใน บริเวณที่รับแสงแดดได้ตลอดวันนะคะ เขาก็จะ เจริญเติบโตได้ดีกว่าเอาไว้ในร่มนะคะ ฉะนั้นบริเวณที่ตั้งถุงเงินถุงทองเนี่ย ควรให้เขาได้รับแดดตลอดวันนะคะ จะ จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เจ้าถุงเงินถุงทองนี่เจริญเติบโตได้ดี สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวยมาก นะคะ ก็เดี๋ยวมาทบทวนวิธีนะคะ วิธีก็คือ การเลี้ยงถุงเงินถุงทองนี่เลี้ยงในดินร่วนนะคะ ดินร่วนของแม่ดอลล่าก็คือดินหมักใบไม้ ดินหมักใบไม้นะคะ ผสมกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวของแม่ดอลล่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราซื้อมาแล้วเราจะใช้ได้เลยนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้เขาแบบคลายความร้อนออกมาก่อน ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เหมือนให้เขาหมักตัวเองจน จนเราใส่บริเวณดินนี้แหละ ไม่ทำให้ในกระถางของเราร้อนนะคะ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เสร็จแล้วก็ การรดน้ำก็รดวันละครั้ง แล้วก็เอาเขาไว้กลางแจ้งนะคะ ได้รับแดดให้เพียงพอเขาก็เจริญเติบโตได้เร็วนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าหนึ่งอาทิตย์เขาจะโตได้ขนาดนี้นะคะ สวยมาก สวยเวอร์วังอลังการ สวยจริงๆค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ส่วนใบล่างๆเนี้ยเห็นไหม <laughs> เป็นใบจิ๋วไปเลยค่ะ ใบจิ๋วไปเลย โอ้โห ถ้าเขาเติดเกิดหน่อให้แม่ดอลล่าได้อีกเนี่ย ก็คือสุดยอดเลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ มีหนึ่งที่จะลุ้นหน่อของเจ้าถุงเงินถุงทองกระถางนี้นะคะ สองก็คือ เราจะมาลุ้น หน่อของบอนดำเบคเมจิกนี่ค่ะว่า เขาจะให้หน่อ แม่ดอลล่าเยอะหรือไม่เมื่อเอาลงบ่อนะคะ ตอนนี้ก็คือ ชื่นชมเขาทุกวันนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้นไม้ <laughs> นะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ การเจริญเติบโตของ ถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าเปลี่ยนกระถางนะคะว่าได้ผลจริงๆนะคะ เขาโตเร็วให้ใบใหญ่ที่สมบูรณ์ สวยสมใจเลยค่ะนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ